สวัสดีพี่น้องในพระเยซูทุกท่านค่ะ พันธกิจ NewLife ก็กำลังเคลื่อนไปนะคะ หรือว่าชีวิตใหม่นะคะ ด้วยเรามีความเชื่อตามหลักพระคัมภีร์นะคะ วันนี้ครูวันก็จะได้มีโอกาสมาแบ่งปันและหนุนน้ำใจให้กับพี่น้องบางท่าน ในขณะที่ครูวันเองได้มาแบ่งปันเนี่ยก็ขอบคุณพระเจ้า เพราะว่ามีประสบการณ์กับการนำพระคัมภีร์มาใช้ประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตจริง นั้นสิ่งที่พูดในวันนี้ก็คืออยู่บนฐานพระคัมภีร์ทั้งสิ้นและจากประสบการณ์ขอพระเยซูคริสต์ได้รับเกียรติค่ะ เรื่องของผู้เชื่อในพระเยซูเมื่อเราเปิดใจเชื่อในพระเยซูแล้วว่าพระองค์ผู้ทรงยกโทษความผิดบาปให้กับเราโดยทรงรับผลแห่งความผิดบาปไปที่พระองค์เอง พระองค์ทรงยอมเจ็บปวด ทรงยอมทุกข์ทรมาน ทรงยอมถูกทอดทิ้งแทนเราและรับผล ข้อกรรมเป็นกรรมแทนเราแล้ว แล้วพระองค์ผู้ทรงสละชีวิตเพื่อเรา โดยพระโลหิตของพระองค์ โดยเลือดของพระองค์ก็ชำระเราให้บริสุทธิ์อีกครั้งหนึ่ง ในขณะเดียวกันพระองค์ก็ทรงประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นมัดจำให้กับเราในโลกของกายภาพ ซึ่งเรายังมีชีวิตและดำรงอยู่ พระองค์ประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้กับเราได้อย่างได้ เพราะว่าเพื่อให้เรานั้นได้มีประสบการณ์ในการกลับใจใหม่ พระวจนะนะคะในยอห์นบทที่สิบห้านะคะ ตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อห้านะคะ โดยเฉพาะข้อสี่ถึงข้อห้าจะกล่าวถึง ให้เราได้กลับใจใหม่นะคะ โดยให้เราได้ติดสนิทกับ องค์พระผู้เป็นเจ้าพระเยซู พระองค์เปรียบเหมือน เถาองุ่นแท้ และเราเองเป็นแขนง เราต้องจำเป็นต้องต่อติดกับพระองค์เพื่อรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจและอุปนิสัยใหม่ เราจะต่อติดกับพระองค์ได้อย่างไรก็คือโดยการที่ อธิษฐานอ่านพระวจนะคำเรามีความตั้งใจให้พระเจ้าพระเยซูนั้นเข้ามาเปลี่ยนจิตใจเรานะคะ แล้วก็ได้รับการฝึกฝนชีวิตการพึ่งพิงพระองค์ เพราะว่าการฝึกฝนเป็นเรื่องสำคัญ รู้แต่ทำไม่ได้ หรือไม่รู้ในสิ่งที่คนรู้ อันนี้เป็นเรื่องที่พระคัมภีร์พูดถึงการฝึกฝนด้วย วันนี้ครูวานเองก็จะมากล่าวถึงในเรื่องของนะคะ การเกิดผลแรก เกิดผลแรกก็คือชีวิตเราเปลี่ยน แล้วชีวิตเราเปลี่ยนได้อย่างจริงหรือไม่จริง คนอื่นต้องมองเห็นผลนั้นในพระคัมภีร์นะคะ เอ่ยถึงที่เราติดกับเถาองุ่นแท้เราเป็นแขนง เมื่อเราติดสนิทชีวิตเราก็จะเปลี่ยนแปลงจนคนอื่นมองเห็นได้ว่าเราเปลี่ยนแปลงอย่างไร ชีวิตเราก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ถ้าเราตั้งใจให้พระเจ้าเข้ามาเปลี่ยนแปลงเราจากภายใน ซึ่งคนก็จะเห็นพระลักษณะของพระเยซูในชีวิตของเรามากขึ้นนะคะ จนไปถึงขนาดเห็นลูกจึงรู้จากพ่อ ไม่จำเป็นต้องใช้สื่ออะไรประกาศเลย แต่วิธีการดำเนินชีวิตของเรากับในครอบครัว กับในชุมชนในสังคมและที่ทำงาน คนจะเห็นพระเยซูคริสต์ในชีวิตของเรานะคะ ขอให้พี่น้องไปถึงจุดนี้ อย่างไรก็ตามเราทุกเราทุกคนเป็นคนบาปค่ะ ต้องระมัดระวัง ขอการพึ่งพิงพระเจ้า เราไม่มีผู้ใดที่จะสมบูรณ์ได้ตลอด เพราะนั้นเราจะต้องถ่อมใจลงและขอพระเจ้าปกป้องคุ้มครองเรา อย่าเป็นแบบซาอูลนะคะ ซึ่งเคยถูกเลือกถูกเจิม แล้วสุดท้ายก็ต้องต้องเปลี่ยนกลายเป็นดาวิดแทนนะคะ อันนี้คือเรื่องสำคัญนะคะ การเกิดผลแรก การเกิดผลแรกคือชีวิตเปลี่ยนแปลงจนคนอื่นมองเห็น ไม่ใช่เราบอกนะคะ นั้นการเปลี่ยนแปลงจนคนอื่นมองเห็น เมื่อผลแรกเริ่มเกิดการเปลี่ยนแปลงก็มีมากขึ้นมากขึ้น แล้วก็จะมีบางคนค่ะ ซึ่งพระเจ้านั้นได้ทรงเลือกเขาให้เกิดผลมากนะคะ แต่เขาต้องเกิดผลแรกมาก่อนนะคะ นั่นก็จะมีการทรงอนุญาต อันนี้ตามหลักพระคัมภีร์นะคะ จงแบกแอกแล้วเรียนจากเรา เพราะแอกของเราก็พอเหมาะ เพราะว่าพระองค์ใจอ่อนนุ่มแล้วก็สุภาพ ในมัทธิวบทที่ สิบเอ็ด ข้อ ยี่สิบเก้า จงแบกแอก มันแบกนะคะ เราเรียนจากเรา นะคะ ก็คือเมื่อเราเจอปัญหา เราก็ต้องเรียนรู้นะคะ คุยกับพระเจ้าในพระคัมภีร์ยอห์นบทที่ สิบหก ข้อ สิบสอง พูดถึงพระองค์มีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะบอกเราทั้งหลาย แต่ในนี้เรายังรับไม่ไม่ไม่ได้นะคะ พระองค์จะไม่ตรัสโดยพลการ แต่จะพูดถึงสิ่งที่ได้ยินเมื่อเราถามนะคะ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะคะ อันนี้ครูวันพูดตามหลักพระคัมภีร์นะคะ เมื่อเราถามพระองค์เนี่ย พระองค์ก็จะมีวิธีการคุยกับเรานะคะ ด้วยวิธีการของพระองค์ ไม่มีมนุษย์คนใดจะรู้แล้วค่ะว่าพระองค์จะคุยกับเราจะตอบกับเรา นะคะ สรรพสิ่งพระองค์ทรงสร้าง พระองค์สามารถผ่านได้หลายๆอย่าง แต่ว่าเราเท่านั้นที่จะเป็นผู้รู้ ไม่ว่าอาจจะเป็นผ่านสื่อจากคนอื่น จากคนที่เชื่อ จากคนที่ไม่เชื่อ หรือจากการอ่านพระวจนะ จากเสียงเพลงหรืออะไรก็แล้วแต่ตามสรรพสิ่งที่พระองค์ทรงสร้าง ไม่มีมนุษย์คนไหนตีกรอบวิธีการที่พระองค์จะคุยกับเราได้ นอกจากเรากับพระบิดาเท่านั้นที่จะรู้ อันนี้สำคัญมากเลยนะคะ เพราะเราก็เป็นเพียงมนุษย์คนหนึ่ง แต่พระเจ้าปรารถนานะคะ ที่จะเข้ามาคุยกับลูกของพระองค์เอง ในขณะเดียวกันเมื่อเราเกิดผลแรกและชีวิตเปลี่ยนและบางคนนะคะ บางคน ซึ่งพระเจ้าทรงเห็นว่าเขาเหมาะสมคือการที่พระองค์ทรงเลือกและอนุญาตให้เกิดสถานการณ์ปัญหาบางอย่างเกิดขึ้น แต่เราต้องขอบคุณพระเจ้าทุกกรณี แม้น้ำตาจะไหลพรากๆก็ตาม พระเจ้าจะมีขั้นตอนวิธีการเตรียมเราค่ะ ที่จะให้เราผ่านการทดสอบนี้ไปได้นะคะ แล้ว พระเยซูทรงถูกลองใจเพื่อไปให้ช่วยเหลือผู้ที่ถูกลองใจได้ในพระธรรมฮีบรูบทที่สองข้อสิบแปด เพื่อให้เราได้เข้าใจสถานการณ์ปัญหานั้น เราต้องการความช่วยเหลืออะไร แล้วมันไม่มีใครเข้าใจ เราก็จะเกิดความเข้าใจคนอื่นนะคะซึ่งเขาเจอปัญหาอย่างเดียวกับเราเราก็จะเกิดความเข้าใจเกิดความรักความเมตตาอันนี้สำคัญมากสิ่งเหล่านี้ครูครูวันอยากจะหนุนใจนะคะครูวันรู้วิธีการเหล่านี้โดยพระเจ้าพระเยซูเข้ามาสอนครูวันเองโดยการอ่านพระวจนะโดยการอ่านพระคัมภีร์ในสถานการณ์ที่เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนนะคะการทรงอนุญาตให้พี่ชายประสบอุบัติเหตุเป็นอัมพาตทั้งตัว ทั้งโตเลยนะคะแต่พระเจ้าเตรียมมาแล้วที่เราจะร้องไห้แต่ละปากเราจะขอบคุณพระเจ้าทุกกรณีเราเชื่อในการครอบครองในตรงนั้นอยู่แล้วพระเจ้าก็ตรัสผ่านพระคัมภีร์แล้วก็ให้เรียนรู้วิธีการขอสติปัญญาแล้วเราทำให้เราเข้าใจความรักคนอื่นที่เขาประสบอุบัติเหตุเป็นอัมพาตและเมื่อเราค้นหาข้อมูลเราพบว่าบางคนประสบอุบัติเหตุเขาไม่น่าเป็นอัมพาตนะคะแต่การเคลื่อนย้ายที่ผิดวิธีทำให้เขาเป็นอัมพาต แล้วการดูแลในโรงพยาบาลบางแห่งโดยเฉพาะโรงพยาบาลรัฐซึ่งเขาป่วยเรื่องอื่น แต่การดูแลที่ไม่ทั่วถึงทำให้เขาเกิดแผลกดทับแล้วก็ไปกินที่ไขสันหลังกระดูกกลายเป็นอัมพาตโดยไม่จำเป็นสิ่งเหล่านี้พระเจ้านะคะให้ครูวันเนี่ย ได้มีประสบการณ์ในการที่ผลักดันแล้วเกิดกลุ่มไดนามิกขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทยจัดที่โรงพยาบาลซึ่งตอนนั้นพี่ชายประสบอุบัติเหตุแล้วรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลนั้นนะคะโดยเราอธิษฐานแต่พระเจ้าให้สติปัญญาให้เรามากๆเลยนะคะทั้งไปเรียนรู้อ่านหนังสือแพทย์ทั้งเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดแต่พระเจ้าให้เราเข้าใจอ่ะ โดยอัศจรรย์มากเลยแล้วก็มาพูดเป็นภาษาแพทย์กับหมอนะคะสิ่งเหล่านี้ก็จัดกลุ่มเหล่านี้ขึ้นให้แพทย์รับฟังผู้ป่วยแล้วก็ญาติแล้วก็เกิดการที่แพทย์ไปผลักดันต่อค่ะให้รถพยาบาลเนี่ยได้มีปลอกคอแล้วก็วิธีการย้ายผู้ป่วยแล้วก็วิธีการดูแลรักษาผู้ป่วยแบบองค์รวมการเตรียมญาติซึ่งแพทย์ใหญ่หลายท่านยอมรับว่าสิ่งเหล่านี้เขาจบจากต่างประเทศแต่เขาไม่ได้นำมาใช้ในประเทศไทยก็ขอโทษผู้ป่วยและญาติด้วยแล้วมีหลายคนทั้งแพทย์พยาบาลนะคะที่เข้าร่วมกลุ่มไดนามิกมาถามครูวันว่าจบด็อกเตอร์จากประเทศอะไร แล้วขอบคุณพระเจ้ามากๆเลยค่ะครูวันไม่ได้จบอะไรมากแต่จบสายกฎหมายและที่สำคัญค่ะอ่านพระคัมภีร์พึ่งพิงพระเจ้าอันนี้มีประสบการณ์กับพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามานะคะแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะที่ได้หนุนใจให้กับพี่น้องบางคนนะคะได้เข้าใจว่าการที่เราจะรับใช้พระเจ้า ไม่ใช่หมายความว่าเราจะรับใช้ในคริสตจักรอย่างเดียวอันนี้สิ่งเลยครูวันมีประสบการณ์เลยพระเจ้าเข้ามาสอนเข้ามาบอกนั้นการรับใช้พระเจ้า ก็คือการที่เราออกไปช่วยเหลือผู้อื่นนั่นคือการรับใช้พระเจ้า ถวายเกียรติแด่นามพระเยซูนั้นการรับใช้พระเจ้าไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องรับใช้ในคริสตจักรอย่างเดียวเท่านั้นครูวันเองก็เคยรับใช้เต็มเวลาในคริสตจักรแห่งหนึ่งในกรุงเทพนะคะต่อมาพระเจ้าก็ นำนะคะให้ออกมาทำเรื่องการศึกษาแล้วก็มามีโอกาสทำเรื่องนี้เกิดขึ้นอันนี้ ให้กำลังใจพี่น้องนะคะมีบางคน ซึ่งผ่าน การเกิดผลแรกแล้วนะคะ พระเจ้าจะมีการเลือกท่านนะคะ เพื่อให้รับใช้ในพันธกิจต่างๆ แล้วที่สำคัญค่ะ ท่านจะเป็นเกลือเป็นแสงสว่าง ซึ่งจะอยู่ในพระคัมภีร์มัทธิวบทที่ห้าข้อสิบสามถึงสิบหก กล่าวถึงเกลือและแสงสว่าง เพื่อคนอื่นจะได้เห็นความดีที่เรากระทำเพื่อพระนามพระเยซูได้รับเกียรติ อันนี้ในการรับใช้พระเจ้าเนี่ยนะคะ จากประสบการณ์ของครูวันเอง ซึ่งมีประสบการณ์กับพระเจ้าโดยตรงนะคะ ก็คือว่าการที่เรารับใช้พระเจ้าไม่ใช่หมายความว่าเราจะต้องรับใช้ในคริสตจักรเพียงอย่างเดียวเท่านั้น อันนี้ครูวันกำลังพูดตามหลักการพระคัมภีร์นะคะ แล้วเราเรียนรู้ผ่านสถานการณ์ของปัญหา ผ่านพระวจนะคำของพระเจ้า ผ่านคำอธิษฐาน เพราะพระเจ้าเป็นความรัก และความรักใหญ่ที่สุด ในพันธกิจแต่ละพันธกิจที่เราจะรับใช้พระเจ้า นั้นย่อมหมายถึงการรับใช้การไปช่วยเหลือคนอื่น มันต้องเคลื่อนไหวด้วยความรักค่ะ เพราะเจ้าของความรักพระเจ้าให้นามมาแล้ว ให้เราได้รู้จักนามว่าพระเยซู อันนี้ครูวันก็เป็นห่วงนะคะ สำหรับบางคนที่มีการ ทรงเลือกแล้วก็ทรงเรียกโดยเฉพาะ ถ้าพระเจ้าทรงโปรดนะคะ สนับสนุนพันธกิจ NewLife นะคะ สำหรับคนที่ ผ่านนะคะ การ ขัดเกลาจากพระเจ้าและชีวิตเปลี่ยนแปลงและ แล้วก็พระเจ้าก็เลือกนะคะ และปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะรับใช้พระเจ้า และต้องการที่จะรู้ว่าพระเจ้าใช้และเรียกท่านเรื่องอะไร ก็คงได้มีโอกาสที่จะเจอกัน แล้วก็ได้ช่วยนะคะ เป็นโค้ชให้ แล้วท่านก็จะได้รู้พันธกิจที่พระเจ้า เลือกท่านไว้นะคะ พระเยซูต้องการพระสิริของพระองค์ และในในพันธกิจในพันธกรของพระองค์นั้นก็มีหลายๆอย่างที่จะเข้ามาเสริมในสิ่งที่ไม่มี แล้วก็เชื่อว่าพระเจ้าเลือกครูวันไว้ในพันธกิจนี้ให้มีประสบการณ์โดยตรงเพื่อจะได้หนุนใจพี่น้องนะคะ และพี่น้องก็จะมีประสบการณ์ในการ เฝ้าพระเจ้าด้วยตัวเอง เพราะแต่ละสถานการณ์เนี่ยเป็นสถานการณ์ที่แต่ละคนเผชิญ ไม่ใช่คนอื่นเผชิญ แต่ละคนจะมีประสบการณ์กับพระเจ้า แล้วก็เข้าใจถึงการทรงเรียกเจาะจง แล้วท่านก็จะขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณี เหมือนกับพระเยซูคริสต์ถูกตรึง แต่พระองค์ทรงฟื้นคืนพระชนม์นั่นเอง ดังนั้นอย่ากลัวปัญหานะคะ ก็ขอหนุนใจนะคะ สำหรับบางคนที่ปรารถนาอันแรงกล้าที่จะรับใช้พระเจ้า ท่านจะได้เข้าสู่จุดที่พระเจ้าทรงให้ท่านอยู่ แล้วขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ขอให้เราหลุดจากกรอบศาสนา แล้วที่เข้าใจว่าการรับใช้พระเจ้านั้น รับใช้เฉพาะในคริสตจักรเท่านั้น ครูวันกำลังพูดตามหลักการพระคัมภีร์นะคะ ขอให้พระวจนะของพระเจ้านะคะ แทงไขข้องอกระดูกค่ะ ที่เราจะเข้าใจถึงความรักของพระองค์ อธิษฐานนะคะ ขอพระเจ้าทรงโปรดวันหนึ่งคนที่อยากรับใช้พระเจ้า และพระเจ้าทรงเลือกและทรงเรียกท่านไว้แล้วจริงๆนะคะ ได้มีโอกาสเจอกันนะคะ เพื่อได้เราจะเชื่อมพันธกรของพระเจ้า ทุ่งนานั้นเหลืองอลาม แต่คนงานมันน้อยอยู่ ปัญหาสังคมเยอะแยะมากมายค่ะ พระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งความรัก และพระองค์มอง คนไทยผู้คนที่อยู่ในประเทศไทยด้วยความรักปรารถนาที่จะให้พระสิริของพระองค์ทำงานร่วมกับพระองค์ให้เราถวายเกียรตินามพระเยซูไม่ใช่สติปัญญาความเก่งกล้าของเราแต่ด้วยความสามารถและความรักของพระเจ้าที่อยู่ในเราแล้วเราก็มีส่วนร่วมรับใช้พระเจ้ารับ มีส่วนร่วมในการรับใช้ผู้อื่นเพื่อให้เขาขอบคุณพระเยซูของเราเถอะไม่ใช่เราเป็นผู้กระทำขอให้เราได้ถวายเกียรติกับพระองค์แล้วรักษาความถ่อมใจเห็นคุณค่าของคนอื่นในพันธกรในพระกายพระเจ้ารักเราทั้งหลายทุกคนอย่างเท่าเทียมกันค่ะแล้วเราก็เป็นภาชนะดินผู้หนึ่งที่พระเจ้าทรงเลือกไว้ที่ไม่ได้รักเรามากกว่าใครแต่พระเจ้านั้นยุติธรรมขอให้เราเป็นพันธกรของพระองค์นะคะให้กำลังใจทุกท่านนะคะที่มีการทรงเลือกแล้วก็ทรงเรียก อยากที่จะรู้ว่านะคะท่านได้รับการทรงเรียกทรงเลือกอย่างไรเจาะจงก็ติดต่อส่วนตัวมาได้ค่ะครูวันยินดีนะคะให้เราเป็นพี่น้องกันในพระเยซูให้เราได้รักกันในพระกายของพระองค์เพราะเรารักพระเยซูค่ะหนุนใจนะคะขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรค่ะนะคะบางท่านคงจะได้เจอกันถ้าพระเจ้าทรงโปรดค่ะขอบคุณพระเจ้าค่ะสวัสดีค่ะ